Slowly kisses passing by the river.
เอาแล้วผมกลับสวัสดีทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์นิคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่กันใน มายซี Minecraft Survival Thailand อีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้นะผมก็จะมานะครับผมพาไปแหล่งฟาร์มเงินนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับวิธีการหาเงินในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมก็ นะครับผมมีอยู่ 3 วิธีด้วยกันนั่นเองนะครับผม1นะครับผมก็คือการเปิดกล่องนะครับผมเพื่อหาเงินนะครับนะ2นะครับผมก็คือการขายเนื้อซอมบี้นั่นเองนะครับผม3นะครับผมก็คือการฟาร์มเหมืองแร่นั่นเองนะครับผม เอาแร่มาขายที่ spawn หรือ safe zone คามินั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผม การขายแร่แล้วก็การขายเนื้อซอมบี้นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตรับ ของเริ่มต้นก่อน โอเคนะครับนะ นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็น รับซื้อแร่นั่นเองนะผมก็หาแร่มาขายนะครับผม โอเคนะครับนะส่วนตรงนี้นะครับผมเป็น survival นะครับนะ รับซื้อเนื้อซอมบี้นั่นเองนะครับนะ ก็จะได้เงิน1บาทนะครับ50กองนะครับนะ เฮ้ย50ชิ้นนะครับได้เงิน1บาทนั่นเองนะครับนะก็เอามาขายได้ที่นี่นะครับผมทุก safe zone เลยนะครับผม โอเคนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ จะพาไป โหสดน้ำอย่างดังโอเค จะพาไปเหมืองใหญ่นะครับผมสำหรับเหมืองนะครับนะก็จะมีอยู่2เหมืองนั่นเองนะครับนะก็คือ เหมืองเล็กนะครับนะ โอเคเดี๋ยวให้ดูนะครับอันนี้เป็นอะไร มีเหมืองเล็กนะครับผมเดี๋ยวขอแก้ก่อนเหมือง เล็กนะครับ มีเหมืองเล็กนะครับผมแล้วก็มีเหมืองใหญ่นั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะพาไปเหมืองใหญ่นะครับผมซึ่ง ก็จะมีคนฟาร์ม อยู่เหมืองใหญ่เยอะเหมือนกันนะครับผม นะครับผมก่อนที่จะไปเหมืองใหญ่นะครับผมขอพาไปเหมืองเล็กก่อนนะครับผมซึ่งพิกัดนะครับผมก็อยู่ที่ ประมาณนะครับนะประมาณ x ลบ 2,680 นะครับ z ประมาณ ลบ 2,800 นะครับส่วน y ก็ 73 นะครับประมาณนี้นะครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปดูเหมืองเล็กกันก่อนนะครับ โอเคนะครับเมื่อเราเดินมาถึงนะครับก็ ทางลงนะครับทางลงก็จะอยู่ทางนี้นะครับ นะครับผมโอเคเดินลงไปนะครับผม โอเคนะครับเหมืองเล็กก็จะมีกล่องอยู่ประมาณ2กล่องนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีน้ำให้ด้วยนะครับเผื่อหิวน้ำนั่นเองนะครับ เหมืองเล็กนะครับผมก็จะมีแร่นะครับน้อยกว่าเหมืองใหญ่นะครับประมาณ1เท่าตัวนะครับนะ 1-2 เท่าตัวนั่นเองนะครับนะ เดี๋ยวทุบตรงนี้ก่อนโอเคนะครับ ก็ในเหมืองเล็กนะครับมีแร่ประมาณ5ตัวนะครับ1 2 3 4 5โอเคนะครับ เดี๋ยวเราดูกัน เหมืองเล็ก จะได้เงินกี่บาทนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต หาอาวุธก่อนนะครับที่มันแรงๆก่อน K N อ่ะนี่ ไนท์บวก10โอเค อ่ะสำหรับเหมืองเล็กนะครับก็ได้ ประมาณนี้นะครับ20 wooden coin นะครับแล้วแต่ดวงนะครับนะก็ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเหมืองใหญ่กันเลยดีกว่านะครับนะ เหมืองใหญ่นะครับพิกัด ขออนุญาตหาก่อนนะครับนะโอเคนะครับสำหรับเหมืองใหญ่นะครับผมก็พิกัดอยู่ที่ประมาณ 1,180 นะครับผม89 Z นะครับก็อยู่ที่ลบ 1,508 นั่นเองนะครับส่วน Y ก็อยู่ที่ประมาณ 80 ถึง 100 นั่นเองนะครับผมโอเคไป โอเคนะครับสำหรับหน้าตาเหมืองใหญ่ก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับผม ก็มาถึงนะครับก็เดินเข้าไปนะครับก็จะมีกล่องก็จะเยอะกว่าเหมืองเล็กนะครับนะแล้วก็แร่ก็จะเยอะกว่าเหมืองเล็กนะครับผม โอเค สำหรับเหมืองใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยว ให้ดูกล่องนะครับนี่คอมมอน ก็สลับผสมปนเปกันไปนะครับนะนี่ super rare นะครับ เปิดดูอีกสักกล่องนะครับนะ นี่ก็แรโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่อง มีอยู่ประมาณ 7-8 กล่อง 6-7 กล่องนะประมาณนี้ครับ สำหรับแร่นะผมก็มี ประมาณ 10-20 กว่าตัวครับสำหรับแร่ในเหมืองใหญ่นะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับนะ ก็นะผมเมื่อนะผมฆ่านะครับก็จะได้wooden coin หรือว่าพวก stone coin นะครับก็ ให้ทำการนะครับเอาไปแลกเงินที่ safe zone นะครับทุก safe zone เลยนะครับนะ โอเคนะครับ โอ้ super rare นะครับ โอเค โอเคนะครับสำหรับเหมืองนะครับและวิธีหาเงินนะครับก็ มีประมาณนี้นั่นเองนะครับนะโอเคนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมที่แวะเข้ามารับชมนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ